ข้างหน้ามาดิ ดักข้างหน้า
ป๊าด ตัวใหญ่แท้ ลูกซายอ้ายหม่ำคือบ่ <laughs> ใหญ่คักเว้ย โอ้ล่ะ สูบปลากินกันมื้อนี้ <laughs> อันนั้นสารวัตรเด้นั่น นี่ร้อยโท <laughs> สารวัตร <laughs> บ่แม่นติดดินนะครับ ติดขี้ตมลง มุดขี้ตมเลยแหละ สารวัตรลงขี้ตม <laughs> ร้อยโทอยู่เทิงโคก <laughs> ไอ้สำขาบ่เบ็ด
ช้อนเร็วๆ เลย
โอ้
เอาช้อนดักข้างหน้ามาดิ ดักข้างหน้า
ป๊าด ตัวใหญ่แท้
เอาสวิงช้อน
เอาสวิงช้อนดิ ไอ้เง่า
เห็นหัวไปไหนแล้ว ช้อนดักหัวมันเลยลูก เอา สวนไปเลย สวนไปเลย เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ตักเลย
ฮะ เออ ป๊าด ดูวะ มาเบิ่งบัดนี้เนี่ย เอามาเบิ่ง <laughs> จักกิโลละเบ็ด จักกิโล บ่แม่นมันสิโดดออกบ่ได้ล่ะ ฮะ มันสิโดดออกเด้
ไหนปลา อ๋อ อยู่ในนั่นนะ
อยู่ในกระชอน เอา ลากขึ้นมา เอา ลากขึ้นมา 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 มึงลากขึ้นมา มึงลากขึ้นมา เอา ใหญ่บ่ใหญ่ต้องเบิ่งกันนะครับ ใหญ่แท้หรือใหญ่ปลอม ป๊าด ตัว ปู ปู ปลาดุกหรือปลาช่อน ปลาช่อน ป๊าด ตัว
ปลาดุก ปลาดุก
ฮะ
ระวังเงี้ยงมัน
ระวังเงี้ยงนะ ป๊าด
ล้างน้ำหน่อย ล้างน้ำหน่อย เดี๋ยวมันร้อน
เอาน้ำมาเทใส่ดูเบ็ด อุ้ย บึง
มีไหมเนาะนะ
ป๊าด ตัวเท่าขาเบ็ดเลย
3 โลได้ไหมเนี่ย 3 โลได้นะ
ป๊าด ระวังเงี้ยงนะเบ็ด เอาถือดิ ปูน <laughs> เซียนบ่เซียนกะเบิ่งนะวะ <laughs> นี่แหละ <laughs> เกียกขี้ตมออกลอกของมักเขาแหละ
ล้างน้ำก่อนนี่ ใส่กะละมังเลยลูก
ไหน ไหน ยกขึ้นดิ ยกขึ้นดิ ยกขึ้น เอา <laughs> โอ้ย สุดเลย หนัก <laughs> โอ้ จับเงี้ยงด้วยนั่นน่ะ โอ้ ระวังเงี้ยงเด้อ
ระวังเงี้ยงมันสะบัดนะลูก ล้างน้ำก่อน ล้างน้ำก่อน
โอ้ย
ไปนู่น ไปนู่น
มักคัก
ร้อน ตรงนี้มันร้อน เอาไว้ในป่ายาง ปลามันร้อนลูก เอาไว้ในป่าหญ้า เออ ปลามันร้อน
โอ้ย
เดี๋ยวก็สุกกินได้เลยล่ะว่ะ
ผู้ใดสิกล้ากินวะ ตัวใหญ่คักหมดเว้ย
โอ้ นี่ล้างปลาดุกก่อน
เบิ่งเด้อ
เอา เม็ดหนึ่ง
ใหญ่ไหมเบ็ด
ใหญ่ครับ
กี่กิโล
เอ้ย
กี่กิโล ฮะ กี่กิโล
อย่าไปใกล้ตาใกล้หู
บ่รู้ โอ้ แน่นอนแท้วะ จับโยน จับโยนเลยวะ พูดล่ะ พูดล่ะ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ้น ปลาเข็ง ปลาเข็ง ปุ้น
เอาเชือกให้เนี่ยครับ
คือบักหม่ำคักวะ ลูกสายอีกคนบ่ดีวะ เอาเลย เอาเลย ลงน้ำ ไปแน่หลิว มึงเปื้อนแล้ว ไปดิ ง่วย
ก็คิดเป็นนั่นเด้อ ไป
ไปนี่ล่ะ ไอ้ลูกซายอ้ายหม่ำเพิ่นถือปลาเบิ่ง เอาติล่ะ ง่วย โตใหญ่คักเว้ย โอ้ล่ะ โอ้ย โอ้ย เท่าใดเนี่ย
ส่ำหำผม
ส่ำหำ บักห่าเว้ย ลูกซายอ้ายหม่ำเพิ่น คือบ่